วิญญาณทหารเขมร เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่โด่งดังมากใน pantip ซึ่งผมขออนุญาตหยิบยกมาเล่าเป็นเสียงให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ เรื่องที่จะเล่าเป็นเรื่องจริงจากพี่สาวของผู้เขียน ไม่มีการเสริมปรุงแต่งใดๆทั้งสิ้น ย้อนกลับไปเมื่อปี 2553 ผู้เขียนกับพี่สาวและคุณแม่เราไปเที่ยวที่ประเทศกัมพูชา ซึ่งเป็นครั้งแรกที่เคยมาที่นี่ เมืองหลวงพนมเปญทันสมัย มีตึกรามบ้านช่อง ร้านอาหารเยอะแยะ ผู้คนมากมาย คนที่นี่น่ารักมาก คล้ายกับเมืองไทยยังไงอย่างนั้น อาหารที่นี่ก็คล้ายๆกับบ้านเรา แต่ใครจะรู้ว่าเมืองหลวงที่นี่เคยเกิดโศกนาฏกรรมฆ่าล้างเผ่าพันธุ์คนเขมรด้วยกันเองมาแล้ว รู้สึกสะเทือนใจจัง เป็นครั้งแรกที่ผู้เขียนและพี่สาวได้มาเที่ยวที่นี่ มาถึงพนมเปญก็เป็นเวลาประมาณ1 ทุ่มก็เข้าพักโรงแรมในเมืองพนมเปญทันที โรงแรมที่นี่สวยทันสมัยดีค่ะ เรานอนกัน3 คน ผู้เขียนกับแม่นอนหลับสบาย แต่มีพี่สาวคนเดียวที่นอนไม่หลับ เพราะรู้สึกเหมือนมีคนคอยจ้องมองตลอดเวลา พี่สาวเป็นคนค่อนข้างมีสัมผัสพิเศษ เป็นคนฝันแม่นมากๆจนน่ากลัว ซึ่งมันมีหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง แต่ขอข้ามไปก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้ผู้อ่านเบื่อไปซะก่อน พอตื่นเช้าพี่สาวเล่าว่าเมื่อคืนนอนไม่หลับเพราะรู้สึกได้ว่าเหมือนมีคนคอยจ้องดูอยู่ตลอดแถวๆบริเวณตรงตู้เสื้อผ้า แต่ผู้เขียนกับคุณแม่ก็ไม่ได้คิดอะไร เพราะคิดว่าพี่สาวอาจจะแปลกที่ก็เลยคิดมากไปเอง เรื่องนี้ก็ลืมๆกันไป มาเที่ยวได้4 วันก็ถึงวันกลับ พอมาถึงเมืองไทยราวๆ3 ทุ่มก็ต่างแยกย้ายบ้านใครบ้านมัน เพราะเพลียกับการเดินทาง แต่บ้านทั้งหมดก็อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนะคะ มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นช่วงราวๆตี 3 กว่าๆ พี่สาวเล่าด้วยน้ำเสียงสั่นเครือและตกใจกลัวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อชั่วครู่นี้เอง พี่สาวเล่าว่าพอมาถึงบ้านก็หลับเลย เพราะเพลียกับการเดินทาง จนมาถึงช่วงประมาณตี 2พี่สาวรู้สึกแสบตาเหมือนว่าไฟในห้องเปิดอยู่ แต่เข้าใจใช่ไหมคะ ว่าเวลาที่คนเราง่วงมากๆ ตามันไม่อยากจะลืมขึ้นมาดูอะไรทั้งนั้น แต่ด้วยความที่ในใจตอนนั้นก็อยากรู้ว่าใครมาเปิดไฟ เหมือนกับต้องต่อสู้กับความง่วงของตัวเอง ก็พยายามฝืนตาลืมเพื่อดูว่าไฟเปิดได้อย่างไร เมื่อลืมตาขึ้นมา ในห้องกลับมีแต่ความมืด มีเพียงแสงไฟข้างนอกบ้านเล็ดลอดเข้ามาให้พอมองเห็นภายในห้อง ซึ่งก็เป็นปกติอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดเป็นไฟในห้องนอนมันจะเป็นสีขาวสว่างจ้า เราจะรู้ได้ทันทีว่าไฟเปิดอยู่แม้หลับตา พี่สาวรู้สึกแปลกใจและมั่นใจว่ามีบางอย่างผิดปกติแน่ๆ แต่ด้วยความง่วงก็เลยหลับต่อ หลับไปได้อีกประมาณ10 นาที ก็ได้ยินเสียงคล้ายฝีเท้าคนเดินมาจากทางประตูห้องนอนเข้ามาภายในห้อง เสียงเดินชัดเจนมาก ทีแรกคิดว่าอาจจะเป็นสามีคงกลับมาถึงบ้าน เพราะปกติสามีพี่สาวจะกลับบ้านไม่เป็นเวลาอยู่แล้ว พอได้ยินดังนั้นก็พยายามลืมตาแต่ก็ครึ่งหลับครึ่งตื่นพี่สาวเห็นผู้ชายลักษณะรูปร่างสูงใหญ่แข็งแรงทรงผมคล้ายทหารแต่หน้าเห็นไม่ค่อยชัดมายืนอยู่ตรงปลายเตียงอยู่ๆก็โดดขึ้นคร่อมพี่สาวซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เร็วมากอยู่ๆทั้งแขนขากลับไม่มีแรงแม้กระทั่งจะอ้าปากก็ยังทำไม่ได้เหมือนมีอำนาจสะกดให้นอนอยู่นิ่งๆระหว่างคล่อมอยู่วิญญาณตนนี้ตบที่หัวของพี่สาวอย่างแรงตบไปตบมาเป็นสิบสิบทีและตบแรงขึ้นเรื่อยๆจนพี่สาวทนไม่ไหวเหมือนจะเอาให้ตายให้ได้พอสักพักแขนขาพี่สาวกลับมามีแรงพี่สาวไม่รอช้าผลักวิญญาณตนนั้นแบบสุดแรงซึ่งความจริงแล้วที่ผลักไปก็มีแต่ความว่างเปล่าเท่านั้นนะครับพี่สาวทั้งกลัวและตกใจทั้งโมโหและสับสนว่ามันคืออะไรกันแน่จะว่าฝันก็ไม่ใช่เพราะรู้สึกเจ็บที่ศีรษะจริงๆแต่ก็ยังไม่ลุกไปไหนพี่สาวยังอยู่บนที่นอนสักพักก็เผลอหลับไปเฮ้ยเป็นผมไม่อยู่แล้วผมไปที่อื่นแล้วหลับต่อได้อีกเนี่ยเฮ้ย ไปต่อครับยังไม่ถึง20นาทีวิญญาณตนนี้มันก็กลับมาอีกครับคราวนี้ร้ายขึ้นกว่าเดิมมันขึ้นคร่อมพี่สาวได้มันจับเหวี่ยงหัวอยู่นานมากและตัวพี่สาวลอยขึ้นอยู่เหนือเตียง หมายความว่าลอยอยู่กลางอากาศนะครับเฮ้ยโคตรโหดครับพี่สาวรู้ตัวว่าไม่ไหวแล้วทรมานมากเหมือนคนกำลังใกล้ตายและไม่รู้ว่าวิญญาณตนนี้โกรธแค้นอะไรนักหนาถึงมาทำแบบนี้กับเธอพี่สาวเพียงได้แต่คิดในใจเพราะเหมือนโดนสะกดให้ไม่มีเสียงทำได้แค่คิดเท่านั้นพี่สาวก็ได้ยินเสียงวิญญาณตนนี้พูดภาษาเขมรแต่ก็ฟังไม่รู้เรื่องอีกซึ่งพอจำได้ลางๆเพราะเป็นภาษาที่คนเขมรเขาคุยกันตอนไปเที่ยววิญญาณตนนี้น่าจะพูดทางจิตเพราะปากไม่ได้ขยับแต่น้ำเสียงน่ากลัวเหมือนโกรธแค้นกันมาในใจพี่สาวตอนนั้นใกล้จะไม่ไหวแล้วก็นึกถึงพระพุทธรูปและพยายามท่องคาถาเท่าที่จำได้แต่วิญญาณตนนี้ไม่รู้สึกกลัวแม้แต่น้อยกลับเหวี่ยงหัวแรงขึ้นไปอีกจากนั้นก็ลอยตัวขึ้นแล้วปล่อยให้พี่สาวร่วงลงที่นอนทำอยู่อย่างนี้สลับไปมาประมาณ20นาทีได้ซึ่งถือว่านานมากๆจากที่พี่สาวกลัวมากกลับกลายเป็นโมโหก็เลยทั้งด่าทั้งแช่งไม่ให้ผุดให้เกิดเพียงแค่นึกในใจเท่านั้นวิญญาณก็อันตรธานหายไปเลยครับซึ่งในเวลานั้นพี่สาวหลุดจากวิญญาณมาได้ก็รีบเปิดไฟและรวบรวมสติว่ามันคืออะไรกันแน่รู้สึกเจ็บเนื้อเจ็บตัวเจ็บศีรษะซึ่งมันเหลือเชื่อจริงๆแล้วก็รีบวิ่งลงไปหาแม่สามีที่นอนอยู่ชั้นล่างบอกว่ามีวิญญาณเข้ามาทำร้ายแม่สามีเลยเอาพระมาคล้องคอให้สรุปคืนนั้นแทบจะไม่ได้นอนเลยครับพี่สาวก็รีบโทรมาหาผู้เขียนเดี๋ยวนั้นเล่าเรื่องราวสุดสยองที่ได้เจอนี้มาสดๆร้อนๆพอเช้าก็รีบใส่บาตรทำบุญอุทิศไปให้วิญญาณเขมรดวงนั้นหลังจากนั้น2วันพี่สาวก็ฝันว่าตัวเองอยู่ในยุคเขมรแดงแต่งตัวเหมือนหมอและมีกระเป๋าใบใหญ่สะพายข้างกำลังเดินไปพร้อมๆกับชาวเขมรหลายร้อยคนและเห็นคนตายมากมายที่โดนระเบิดเห็นรถไฟ เห็นทหารเขมรแดง เห็นคนใกล้ตายกำลังขอความช่วยเหลือให้รักษา อยู่ๆมือของพี่สาวก็โดนไฟลวกทั้งสองข้าง พอตื่นเช้าก็นึกถึงความฝันของตัวเอง และก็มานั่งดูมือตัวเองอยู่ ถึงได้เข้าใจว่ามีหน้าล่ะทำไมชาตินี้พี่สาวถึงมือเหี่ยวเหมือนคนอายุ 80 ปีมาตั้งแต่เกิดเลย แต่พี่สาวเป็นคนสวยมากนะคะ ตอนนี้อายุ 40 แต่ว่ามือเหี่ยวมากๆ พี่สาวเกิดวันที่ 15 เมษายน 2518 และในช่วงยุคเขมรแดงก็เกิดสงครามช่วงต้นปี 2518 พอดี ก็แปลกดีนะคะ ที่มันช่างบังเอิญซะเหลือเกิน ในสงครามครั้งนั้นมีคนตายจำนวนมาก เท่าที่ทราบก็น่าจะเกิน 2 ล้านคนขึ้นไป เพียงคนไม่กี่คนที่มีความคิดสุดโต่งฆ่าทำลายล้างพี่น้องชาวเขมรด้วยกันเองฆ่าพวกหมอ นักวิชาการ ครู พระผู้ที่มีความรู้และรัฐมนตรีที่เป็นฝ่ายตรงข้าม เพราะเขาถือว่าคนพวกนี้รู้มากเกินไปเอาไว้ไม่ได้ ถือว่าเป็นศัตรูสำหรับเขา เพราะฉะนั้นต้องกำจัดให้หมด คนกลุ่มนี้จะโดนคุมขังที่คุกก่อนโดนฆ่า และใช้วิธีทรมานต่างๆ นานา น่าสงสารมากค่ะ เพราะโหดร้ายสุดจะพรรณนา ไม่คิดไม่ฝันว่าจะฆ่าคนบริสุทธิ์เป็นล้านๆได้มากขนาดนี้ อันนี้คือเรื่องทั้งหมดที่ผมอ่านจาก pantip นะครับ ซึ่งช่วงท้ายๆผมก็มีแอบงงบ้างเล็กน้อยนะครับ ผมสรุปให้ฟังอีกทีอย่างนี้แล้วกันนะครับ เท่าที่ผมจับใจความได้ก็คือพี่สาวคนเนี้ยชาติที่แล้วคงจะเป็นคนเขมรนะครับ แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นฝ่ายไหนกันแน่นะครับ แต่เท่าที่อ่านเมื่อกี้เขาก็บอกว่าเหมือนเป็นหมอนะครับ คือเป็นหมอเดินมาพร้อมกับชาวเขมรครับ แต่ไม่รู้ว่าเป็นฝ่ายไหน แล้ววิญญาณที่มาทำร้ายเธอนั้นก็คือฝ่ายไหนอะไรยังไง ตรงนี้ผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจแน่ๆนะครับ แต่ถ้าดูแล้วเป็นหมอรักษาคนเขมรก็น่าจะเป็นฝ่ายที่ถูกฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นั่นแหละครับ คนที่มาทำร้ายก็อาจจะเป็นทหารที่ต้องการจะล้างเผ่าพันธุ์คนเขมรด้วยกันนั่นเองนะ อุตส่าห์มาเกิดเป็นคนไทยแล้วแท้ๆ ตอนแรกเขาก็หาไม่เจอหรอกครับ พอไปเที่ยวเขมรทีนี้เขาหาเจอเรียบร้อยเลยครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่ากลัวเหมือนกันนะครับ เพราะจากที่เขาเล่าคือเห็นผีเป็นตัวเป็นตนและถูกทำร้ายร่างกายด้วยครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ขนลุกมากครับ ผมนั่งอ่านอยู่ในห้องแล้วขนลุกซู่ซ่าเลยครับ นี่นะครับคือเรื่องสุดสยองขวัญจาก pantip ที่ผมเจอมาและอยากจะมาแบ่งปันเพื่อนๆต่อนะครับ ยังไงก็เจอกันได้ใหม่ในวันเสาร์หน้านะครับ คืนเสาร์เขย่าขวัญครับ ช่องแห่งความหลอนนี้เพิ่งเปิดได้ไม่นานยังไงก็รบกวนเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งที่ช่อง The Ghost Infinity ด้วยนะครับ ผมสัญญาว่าจะหาเรื่องหลอนๆแบบนี้มาเล่าให้เพื่อนๆฟังเป็นเสียง จะได้นอนฟังแล้วหลับสบายไปเลยครับ เจอกันวิดีโอหน้าครับ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ